สวัสดีค่ะมาดูคลิปยามเย็นของเจ้าหนุ่มพลายมอสนะคะ นี่เลยนะคะรูปหล่อๆนะคะ ก็น้ำตาก็คงจะไหลมั่งค่ะเพราะว่าแดดร้อนมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะ อายุ28ปีนะคะหนุ่มมอสของเราอายุ28ปีนะคะตอนนี้น้องก็หายตกมันแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่5นะคะ ก็ต้องรอดูอีกสัก 2-3 วันนะคะคุณลุงว่าอย่างนั้นนะคะ กินอิ่มแล้วนะเนี่ยวันนี้ ก็เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูบ้านที่หนุ่มมอสจะอาศัยอยู่นะคะ ก็ดูหนุ่มมอสตรงนี้ไปเดี๋ยวแม่ควานก็จะพาไปชม เวลาเราจะเอาน้องขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูต่อเลยนะคะ ก็มาต่อเลยค่ะนี่แม่ควานก็ถ่าย ให้ดูนะคะ ที่เราจะทำบ้านให้กับน้องนะคะที่ตรงนี้เลยค่ะ ก็ดูรอบๆค่ะเราจะไม่มีต้นไม้ใหญ่นะคะพอที่น้องจะหลบแดดได้นะคะ ก็ นี่ก็กล้วยนะคะแม่ควานปลูก 2-3 ปีแล้วค่ะ ต้นไผ่ก็พยายามปลูกนะคะให้เป็นร่มเงาของน้องนะคะ แต่ก็ขึ้นช้าค่ะ3 ปีก็ได้แค่นี้นะคะต้นไผ่ บริเวณนี้เลยค่ะที่เราจะ พาน้องมาอยู่นะคะ บริเวณนี้ก็น้องอยู่ หลายปีแล้วค่ะก็อยู่อย่างนี้ค่ะ นี่เลยกลางวันก็จะมีหลานนะคะ สงสารก็พาน้องออกไปผูกกับต้นไม้ใหญ่ให้ค่ะ วันไหนไม่ได้ออกจากตรงนี้ก็ อยู่อย่างนี้แหละค่ะเพราะว่า บางทีหลานก็ไม่ว่างติดธุระค่ะ เพราะว่าเราขี่ช้างไม่เป็นเนาะผู้หญิงนะคะ เราจะมีแอ่งน้ำนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำความสะอาดนะคะขัด ไว้ให้น้องทัน ตอน ไม่ได้ออกจากที่ตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะบริเวณนี้เลยนะคะคุณแม่นะคะ แม่พระใจดีใจบุญนะคะ ติดตามแม่ควานด้วยนะคะนี่ก็เป็นบ้านหลังสีชมพูค่ะ ที่เวลาแม่ควานไลฟ์ก็จะพูดถึงประจำนะคะ บ้านหลังเล็กนะคะ รถเข็นคู่ใจค่ะนู่นนะคะใต้ถุนบ้านค่ะ ช่วงที่พาน้องขึ้นข้างบนนะคะเราก็ จะพาน้องไปฝาก บ้านข้างๆนู่นเลยค่ะเพราะว่า มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ฝั่งนู่นค่ะว่าจะพาน้องมอสไปผูก ไลท์ทำบ้านให้น้องที่ตรงนั้นนะคะเพราะว่า จะไลฟ์ตรงนี้ไม่ได้ค่ะแดดร้อนมากๆเลย ก็ถ้าหลานเขาว่างก็จะ ขี่มดมาไว้ตรงนี้ตอนเย็นค่ะ ก็บ้านหลังนั้นก็ช้างตกมันค่ะเขาเอากลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ แม่ควานว่าจะไปขอที่อยู่ไร่ ผลไม้ให้กับน้องก่อนค่ะ ก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่นะคะนู่นเลยค่ะ พอหลบเงา ให้เราไล่ผลไม้เราบ้านของน้องค่ะ ก็ตอนเย็นว่าจะให้หลานขี่มาตรงนี้ไม่รู้จะว่างหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ว่างเราก็ให้น้องอยู่ตรงนั้นก่อนเลยค่ะ เพราะว่า คุณตาคำยังไม่อยู่ค่ะยังกลับบ้านอยู่นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพลายมอสควาญหญิงนะคะ นี่แม่ควานก็จะตั้งใจนะคะทำบ้านหลังเล็กให้กับน้องตรงนี้เลยค่ะ ข้างหลังบ้านนะคะเพราะว่าเราคงจะผูกไว้หน้าบ้านไม่ได้ค่ะ ต้องผูกไว้หลบข้างหลังบ้านเวลาตกมันเราก็จะให้น้องอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าน้องได้บ้านนะคะ หาต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยมีค่ะ แถวบ้านแม่ควานนะคะ มีแต่ต้นเล็กๆถ้าต้นเล็กอย่างนั้นนะคะถ้าถึงน้องดึงนะคะหักหมดเลยค่ะ ต้องต้นไม้ใหญ่ๆค่ะถึงจะอยู่นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้พลายมอสกับแม่ควานหญิงด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ